สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย พามาเบิ่งบักถั่วพี่น้อง บักถั่วที่เราเคยมาฉีดแฟบเนาะ ที่ขึ้นเพลี้ยแล้วเราเลยมาฉีดแฟบให้เบิ่งนะพี่น้อง ตั้งแต่ฉีดแฟบมาครั้งนั้นเนาะ บ่ทันได้เห็นเพลี้ยมาจักเทื่ออยู่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งจนงามเป็นแตกพุ่มแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เป็นพุ่มแล้วเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วเนาะ มาให้เบิ่ง เบิ่งช่อดอกเขา เบิ่งช่อดอกพี่น้อง นี่คือช่อดอก นี่ พร้อมสิเป็นหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง นี่บักถั่วฝักยาวไร้ข้างเนาะ เป็นเขาบี้เบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง นี่ เบิ่งความดกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง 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 บัดนี้มื้อนี้สิมาปลูกบักแตงพี่น้อง นี่ขุดหลุมไว้แล้วจ้า บักแตง แตงกวามาลัยเงินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เขาบอกว่าดกคักดกแน่ก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งเนาะ นี่ ขุดไว้เบิดแล้วพี่น้อง สิค่อยค่อยซาวไปเรื่อยเนาะ เมื่อก่อนปลูกบักพริกเนาะพี่น้องตรงนี้ ที่นี่บักพริกมันเบิดแล้วเนาะ ก็เลยสิซาวปลูกบักแตง บักพริกสายพันธุ์โบราณเฮานี่ล่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ เหลือต้นหนึ่งเนาะ จ่งไว้ เนี่ยพี่น้อง น่ะ สิพามาปลูกบักแตงมื้อนี้ มาลัยเงินว่าซั่นเพิ่นว่านั่น เม็ดละบาท ซื้อมาอันซองละ 100 เนาะ มี 100 เม็ดพี่น้อง ขุดหลุมไว้เรียบร้อย ฮองพื้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮองพื้นก่อน นี่คือฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่น บ่ต้องใส่หลายพี่น้อง ดินหม่องนี้มันเป็นคอกควายเก่า บ่ต้องใส่หลายดอก ปลูกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ง่ายๆ ง่ายๆ บ่ได้ปลูกยาก ใส่ไปสักหลุมละ 3 เม็ดเนาะพี่น้องเนาะ นี่จิ้มลงไปเลย หลุมละ 3 เม็ดพอพี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ไปสู่หลุมแล้วก็หดน้ำตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ หดน้ำตามเลยจ้า เดี๋ยวมาติดตามเบิ่ง สิอัปเดตให้เบิ่งบ่อยๆ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ บักถั่วนั่นอัปเดตอยู่ตลอดเด้อพี่น้อง อัปเดตตลอด ใส่สูตรเดียวกันพี่น้องจ๋า ใส่สูตรเดียวกันเนาะ นี่เบิ่ง แตกพุ่มงามงามแล้วนี่ กำลังสิเป็นหน่วยแล้วล่ะนี่ 45 มื้อได้เก็บโลดเด้อนี่พี่น้อง 45 มื้อได้เก็บบักถั่วพันธุ์นี่ งามหลาย บักถั่วกับเพลี้ยเป็นของคู่กันเด้ แต่ว่าถ้าเฮาดูแลมันแต่น้อย มันสิบ่มีเพลี้ยเลยพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง บ่มีเพลี้ยเลยเนาะ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เท่านี้ละจ้า